มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า FC สุดงงหลังจากที่ได้เห็นโพสต์นี้ของทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ FC แฟนคลับและหลายคนพากันว่าจังซี่ ว่าจังใดนะคะพากันว่าพ่อกานต์ชัยเพิ่นหมายถึงใครนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์หลังจากที่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เป็นพื้นหลังสีแดง ตัวหนังสือสีขาวเฮ็ดให้สื่อดังหลายสื่อค่ะพี่น้องพากันแห่นำเสนอข่าวนี้กันรัวๆว่าพ่อกานต์ชัยโพสต์แบบนี้หมายถึงอะไรนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นโพสต์ว่าจังใดเพิ่นก็บอกว่า ความลับไม่มีในโลก มีแต่คิดดีทำดีแล้วได้ดีเป็นจังใดค่ะพี่น้องกับโพสต์นี้ หลายคนพากันสะดุดมองคำว่าความลับไม่มีในโลก พ่อกานต์ชัยเพิ่นหมายถึงอีหยังนะคะแต่คันสิว่าไปแล้วคำว่าความลับไม่มีในโลกมันแม่นอีหลีบัดทีนี้ค่ะพี่น้องนะคะคันหาเฮาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะบ่ไปโฟกัสพ่อกานต์ชัยสำหรับคำนี้สามารถใช้ได้กับสู่ผู้สู่คนในโลกใบนี้แม่นบ่สะเนานะคะสำหรับความลับคันเว้าถึงว่าทุกคนแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง แม่นเฮาสิมีความลับปิดบังคักส่ำใดนะคะจั่งใดมื้อหนึ่งก็ต้องถูกเปิดเผยแม่นอีหลีแม่นความพ่อกานต์ชัยว่า แต่ว่าห่าลางคนพากันโฟกัสไปที่พ่อกานต์ชัยคำว่าความลับไม่มีในโลก หมายถึงอีหยังหมายถึงผู้ใด เป็นหยังเลาจั่งได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้อยู่ๆก็เอามาโพสต์จั่งซี้แหมนะคะบัดสุดท้ายแล้วก็บอกว่ามีแต่คิดดีทำดีแล้วได้ดี อันนี้หั้งแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่คิดดีทำดีย่อมได้ดีเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะส่วนผู้ที่คิดบ่ดีก็ได้รับผลซุมื้อนี้นี่ผลกรรมเร็วทันตาเด้ค่ะพี่น้อง เอาก็ตามนั้นล่ะ FC แฟนคลับและหลายคนลองพิจารณากันมาเบิ่งนะคะว่า โพสต์นี้ของพ่อกานต์ชัยเกี่ยวกับอะไรหรือว่าเกิดหยังขึ้นกับเพิ่นจั่งซี้แหมอยู่ๆเพิ่นจั่งได้มีการเอามาโพสต์ทำเอา FC แฟนคลับ รวมถึงสื่อข่าวหลายสื่อแห่ตีข่าวนี้แห่นำเสนอข่าวนี้กันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั่นแหละค่ะพี่น้องโอ้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดังบ่ว่าสิโพสต์หยังบ่ว่าสิลงรูปหยังจั่งซี้แหมนะคะก็กลายเป็นข่าวไปเบิดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั่นแหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าขึ้นชื่อว่าเป็นผู้จัดการสาวน้อยลำเพลินโชว์โอ้ยเป็นตายากเป็นตายากค่ะพี่น้องเป็นตายากเรื่องหยังก็สิบ่ให้ยากได้จั่งใดคิวการคิวงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง แล้วในฝั่งของทางด้านผู้จัดการเพิ่นก็ต้องเดินทางไปนำนะคะไปเบิ่งไปดูแลขึ้นชื่อว่าผู้จัดการแม่นบ่สะเนาไปเบิ่งไปดูแลไปนี่ล่ะ ดูแลความเรียบร้อยจั่งซี้แหมนะคะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า ถือได้ว่าสุดยอดนะคะ ถือได้ว่าสุดยอด เฮ็ดหน้าที่ในการเป็นผู้จัดการได้ดีแฮงนะคะ สำหรับพ่อกานต์ชัยหลายคนงึดอย่างเดียว งึดหยัง งึดหม่องที่ว่า มื้อหนึ่งนี่ ลาวเป็นหยังจั่งถ่ายคลิปได้คักได้แน่ขนาดนี้ มื้อหนึ่งนี่อย่างต่ำลาวบ่ต่ำกว่าห้าคลิปเด้ค่ะพี่น้อง คันเว้าถึงเรื่องช่องสาวนิตพลาญชัย คันได้พอห้าคลิปนี่ บืนจนเอิกเลิน เว้าซื่อๆ ซะ มื้อนี้นี่ อันนี้เป็นคลิปที่ 3 ส่ำนี้ก็ถือว่าบืนคักแล้วกว่าสิหาข่าว พอหาแล้วเอามาแกะข่าว พอแกะแล้วเอามานำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ต้องนั่งอ่านอยู่จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง 8 นาที หมู่เจ้าคิดเบิ่ง คลิปอย่างต่ำก็คือต้องให้ได้ 8 นาที พออัดได้ 8 นาทีแล้ว เอาไปตัดคลิป พอตัดคลิปแล้วบ่แม่นตัดง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ตัดแบบ โอ้ย นั่นล่ะ ก็ใช้เวลาเติบหนึ่ง ตัดเสร็จเรียบร้อยก็ทำปก ทำปกเสร็จกว่าสิได้ลงคลิปหนึ่งนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆ นี่ล่ะ คันได้มื้อหนึ่งพอห้าคลิปนี่มันบ่แม่นธรรมดา แอดมินจั่งว่า แล้วพ่อกานต์ชัยเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดนะคะ แต่ลาวจ่มอยู่เด้อค่ะพี่น้องว่าลาวปวดขาปวดแขน คลิปหนึ่งลาวต้องถืออยู่จั่งซี้ล่ะ 8 นาที โอ้ย เป็นตาปวดแขน จับกล้องไหมคะพี่น้อง จับกล้องอยู่จั่งซี้ล่ะ จับกล้องแล้วก็ใช้ขาย่างไปถ่ายผู้นั้น ย่างไปถ่ายผู้นี้ เป็นตาลาวปวดขา เป็นตาลาวปวดแขนอยู่นะคะ แต่ก็บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง ก็สมกับที่ลาวขยันของลาวนะคะ คันขยันผู้นั้นก็ได้โลดนะคะ เงินในอากาศเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดขยันเฮ็ด ผู้ใดขยันลงคลิป ผู้นั้นก็ได้ ผู้ที่ขี้คร้าน ผู้นั้นก็บ่ได้ อย่างแอดมินจั่งซี้ คันได้มื้อละสามคลิป ได้มื้อละสองคลิป บ่พอกิน <laughs> เว้าซื่อๆ ซะนะคะ ก็ต้องขยันกว่านี้ บอกตัวเอง แต่ว่าเจ้าของก็มีหน้าที่นะคะ มีหน้าที่บ่แม่นว่าแค่อ่านข่าวอย่างเดียวจั่งซี้แหม เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเฮ็ดหลายอย่างคือกัน กว่าสิปลีกโตมาเฮ็ดข่าวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามได้แต่ละมื้อนี่ ก็บ่แม่นธรรมดาคือกันนะคะ เอา ก็ตามนั้นแล้วก็พี่น้อง FC แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่เกี่ยวกับโพสต์นี้ของทางด้านพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์นะคะ เรียกได้ว่าทำเอา FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันเดาไปต่างๆ นานา คำว่าความลับไม่มีในโลกนะคะ เป็นลาวพ้อกับหยังบ่ในช่วงนี้จั่งซี้แหม อยู่ๆ ลาวจั่งได้มีการเอามาโพสต์แบบนี้ นะคะ หลายคนพากันงงนั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็พากันเดาไปต่างๆ นานา แต่สิจั่งใดก็ตาม คำว่าความลับไม่มีในโลก หรือคิดดีทำดีแล้วได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อกานต์ชัยลาวโพสต์มา ล้วนแต่แม่นความจริง ล้วนแต่เกิดขึ้นจริงๆ แม่นความลาวอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้นะคะ ในฝั่งของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ก็มีคิวการคิวงานทำการแสดงเรื่อยๆ นะคะ หรือว่าผู้ใดทางเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะคะ ที่สนใจ อยากสิมีการว่าจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงงานบวชงานแต่งนะคะ เนื่องในวาระต่างๆ ค่ะพี่น้องก็สามารถติดต่อ บ่ว่าสิเป็นพ่อกานต์ชัย ซอนุชจั่งซี้นะ สามารถติดต่อเพิ่นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิมีการจัดแจงคิวการคิวงานว่า มื้อนี้ได้ มื้อนั้นได้จั่งซี้แหม มื้อนี้ว่างจั่งซี้แหม นะคะ ก็นี่ล่ะ ลองโทรติดต่อไปเบิ่งนะคะ หลายๆ คนอาจจะบ่ สิว่าจั่งใดล่ะ บ่ได้ยิน บ่ค่อยได้ยิน บ่คุ้นหูกับคำว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ ก็แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งเป็นคณะหมอลำน้องใหม่ แต่ว่าบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถึงแม้ว่าสิเป็นคณะหมอลำน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดฤดูกาล ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ 2 ก็จริง แต่หมู่เจ้าเชื่อบ่ ผู้ติดตามเยอะกว่าบางคณะด้วยซ้ำ นั่นหมายถึงว่ากระแสนี่ถือว่าบ่ธรรมดา แต่ถามว่าหลายคนรู้จักในวงกว้างละไป ก็อาจจะยัง เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวในฤดูกาลที่ 2 เจ้าภาพเพิ่นอาจจะแบบยังบ่ทันได้เห็น เพิ่นอาจจะไปคุ้นหูกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากกว่าจั่งซี้แหม แม่นบ่ซั้นนะ ลำเพลินโชว์เพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้คุ้นหู แต่ว่าแอดมินอยากบอกจั่งซี้ค่ะพี่น้องว่า อยากให้ลองเปิดใจ คันเปิดใจจ้างลำเพลินโชว์ ไม่ผิดหวัง มีแต่เจนใหม่ทั้งนั้น สะเดิดแฮงอีหลี เว้าซื่อๆ ซะ นะคะ เอาโทรไปจ้าง <laughs> ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามา สวัสดีค่ะ